โสตถิเต โหตุสัพพทา ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่สาธุชนทุกท่าน Good morning everyone ขอเจริญพร ญาติโยมทุกท่านทุกคนที่รับฟังรายการ อารามออนไลน์ ชุบชูใจในยามวิกฤต อารามออนไลน์ ชุบชูใจในยามวิกฤตในเช้าวันนี้ สำหรับเช้าวันนี้นั้นเนี่ย เรากำลังจะจัดส่งกล่องบุญบ็อกซ์ กล่องยังชีพ ส่งบุญจากใจ ส่งกล่องอาหารถึงบ้าน เป็นอาหารกายให้กับพวกเราทุกท่านทุกคนนะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เราจะมารับอาหารใจ เราจะมารับอาหารใจเป็นของแถมในเช้านี้ไปด้วย ด้วยธรรมโอสถจากท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเมธีวชิโรดม หรือท่าน ว.วชิรเมธี และด็อกเตอร์พระมหาสันทัดโสติวังโส ดังนั้นเนี่ยอาหารใจในเช้าวันนี้ในขณะที่เรากำลังแพ็คกล่องและส่งอาหารกายบุญบ็อกซ์กล่องยังชีพไปให้ทุกท่านทุกคนเนี่ยเรามารับอาหารใจกันไปด้วยกราบถวายความเคารพท่านเจ้าคุณอาจารย์ครับ
โสทิเตโหตุสัพพทาขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่สาธุชนทุกคน อารามออนไลน์ชุบชูใจในยามวิกฤตเช้าวันนี้เรามารับอาหารใจกันก่อนเราจะเริ่มจากตรงนี้นะท่านอาริยันอ่านดังๆให้หน่อย นี่
สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นเป็นครูของเราได้เสมอ Everything happens for a reason and it's just another lesson learned.
สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นเป็นครูของเราได้เสมอ
ครับ
นี่คือทัศนคติแบบนักศึกษา
ครับ
คือถ้าเราอยู่ในโลกเนี่ย ถ้าเราทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้ว หรือน้ำ ที่มันล้นแก้ว
ครับ
เราจะได้รับประโยชน์จากสิ่งต่างๆน้อยมาก
อืม
แต่ว่าถ้าเราทำตนเหมือนน้ำครึ่งแก้ว
ครับ
เรายังมีโอกาสได้รับน้ำ อีกตั้งมากมาย
ครับ
เรื่องนี้ฉันใดในชีวิตจริงก็ฉันนั้นถ้าเราทำตัวเป็นคนน้ำครึ่งแก้วอ่ะ
ครับ
คือเราพร้อมที่จะรับฟังคนอื่นอยู่เสมอ
ครับ
พร้อมที่จะรับฟังทั้งคำชม ทั้งคำด่า
ครับ
ในราคาเท่ากัน
ครับ อืม
เราจะได้เรียนรู้ตลอดเวลา
ครับ
และถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาในชีวิต
ครับ
เรามองว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นมาเพื่อฝึกเรา
ครับ
สอนเรา
อืม
พัฒนาเราขัดเกลาเรา
ครับ
ให้ดีงามยิ่งขึ้นไป
ครับ
เราจะไม่โกรธจะไม่เกลียดจะไม่ชิงชัง กับเรื่องทั้งหลายที่มันไม่ได้ดังใจเราอ่ะ
ครับ
เพราะเราจะมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นครูของเรา
ครับ อืม
ความทุกข์เกิดขึ้นมาน่ะ เอาปัญญาจากมันให้ได้
ครับ
เรื่องนี้ก็เหมือนกัน สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นเป็นครูของเราได้เสมอ ตอนนี้เรากำลังเจอวิกฤตหนักมาก เราก็มองว่าวิกฤตทั้งหลายเนี่ยกำลังสอนเราใช่ไหม
ครับ
เราดูสิตอนนี้วัคซีนมาช้า วัคซีนมาช้าเนี่ยมันก็เป็นครูเราได้ไหมท่านอารยัน
ครับ
มันสอนเราว่าเราต้องมีการบริหารจัดการที่ดีขึ้นกว่านี้ถูกต้องไหม
ครับ ใช่ครับ
เตียงไม่พอ มันก็สอนเราว่า ทำยังไงเตียงมันถึงจะพอ ใช่ไหมท่านอารยัน
ครับ
ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างน่ะมัน มันไม่ได้เป็นแต่ปัญหาเท่านั้นนะแต่ถ้าเรามองมันอย่างลึกซึ้งอ่ะมันเป็นปัญญาด้วย
ครับ ใช่ครับ
ทุกนะทุก ที่เราเอามาใช้เป็นอุปกรณ์ในการศึกษามันจะกลายเป็นปัญญา ฉะนั้นพระพุทธองค์จึงบอกว่าทุกข์เนี่ยสำหรับเห็น สุขสำหรับเป็น
ครับ
ทุกข์เกิดขึ้นมาเพื่อมอบปัญญาให้กับเราฉะนั้นปัญหาอยู่ตรงไหนให้มองว่าปัญญาต้องอยู่ตรงนั้น
ครับ
ถ้ามีทัศนคติอย่างนี้สบายมาก
ครับ
นะเวลาเจอทุกข์เวลาเจอวิกฤตเราก็บอกถึงว่านี่คือโอกาสทองของการเรียนรู้กำลังมาถึงแล้ว
อืมครับ
เรากำลังจะได้เรียนรู้ครั้งสำคัญ
ครับ
ตั้งทัศนคติไว้อย่างนี้ทุกเรื่องที่เป็นปัญหาจะเป็นที่มาของปัญญาครั้งสำคัญ
ครับ
เอาละเดี๋ยวพระอาจารย์มีตรงนี้อีกอีกหนึ่งสุภาษิตนะอารยัน การวิพากษ์วิจารณ์ ถ้าไม่มีความรู้ที่ถูกต้องมาเป็นฐาน สิ่งที่วิจารณ์จะเป็นได้แค่ ความรู้สึก <coughs> ไม่ใช่ความคิดเห็น
ครับ
ตรงนี้สำคัญมาก ใครๆก็ทำตัวเป็นนักวิจารณ์กันหมดเลย
อืม
บางคนวิจารณ์แล้วอะไรอะไรก็ดีขึ้น
ครับ
แต่บางคนวิจารณ์แล้วอะไรอะไรก็แย่ลง
ครับ
มันต่างกันตรงไหนสองคนนี้
คือ เป็นการ คิดลบกับคิดบวกครับอาจารย์ บางคนเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นมันยังแย่กลางๆแต่วิจารณ์ให้แย่ลงไปอีกทำให้เหตุการณ์นั้นเลวร้ายไปอีกแต่บางคนเนี่ยใช้พลังงานทางบวกเป็นกุศลภาวนาเป็น growth mindset คิดในแง่บวกทำให้เหตุการณ์ที่แย่เรามองเห็นแง่ดีแง่งามก็จะช่วยแก้ปัญหาให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับอันหนึ่งวิจารณ์ลง ลงนรกนะครับอีกอันหนึ่งวิจารณ์ขึ้นให้ดีขึ้นนั่นเองครับ
หลักของการวิจารณ์นะ อันนี้สำคัญมากอารยัน
ครับ
ถ้าเราวิจารณ์โดยใช้ความรู้สึก สิ่งที่วิจารณ์จะไม่ใช่ความคิดเห็น
ครับ
มันจะเป็นการได้แค่แสดงความรู้สึก
ครับ
แต่ถ้าเราวิจารณ์โดยมีการวิจัยค้นคว้ามาก่อนอย่างถูกต้อง
ครับ
สิ่งที่วิจารณ์จะเรียกว่าความคิดเห็นนะ
ครับ
ฉะนั้นถ้าฐานของการวิจารณ์อยู่ที่อารมณ์ เราไม่เรียกสิ่งนั้นว่าการวิจารณ์เรียกว่าการแสดงความรู้สึก
ครับอืม
อ่ะแต่ถ้าฐานของการวิจารณ์มาจากสติปัญญาจากสมองจากฐานข้อมูลที่ถูกต้องอันนี้จึงจะเรียกว่าการแสดงความคิดเห็น
ครับ
พูดสั้นๆต้องวิจัยก่อนวิจารณ์
ครับอืม
หาความรู้ก่อนให้ความเห็น
ครับ
วิจัยก่อนวิจารณ์
ครับ
แต่ทุกวันนี้ ใครเห็นรูปใครเห็นคำใครเห็นภาพอะไรนึกจะพูดอะไรก็พูดนึกจะโพล่งอะไรก็โพล่ง ตรงนี้มันซ้ำเติมสถานการณ์
ครับ
ซึ่งมันไม่ถูกหลักกาลามสูตรของพระพุทธองค์
ครับ
พระพุทธองค์บอกว่าเมื่อเราได้ยินเมื่อเราได้เห็นอย่าเพิ่งปลงใจเชื่อ
ครับ
อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อ ด้วยการได้ยิน โดยการได้เห็น โดยการได้อ่าน โดยการคิดเอาเอง
ครับ
โดยการเจอว่ามันมีตำรารับรองเอาไว้ หรือด้วยที่คนที่พูดนั้นเป็นคนน่าเชื่อถือ พระพุทธองค์บอกว่าอย่าไปติดกับดักของแหล่งที่มา
ครับ
ของข้อมูลข่าวสารเหล่านี้
อืม
จนกว่าเราจะได้ใช้ปัญญา ตรวจสอบอย่างลึกซึ้งเสียก่อน ถ้าดีจึงเชื่อถ้าจริงจึงเชื่อถ้าไม่ดีถ้าไม่จริงก็ปล่อยผ่าน นี่หลักกาลามสูตรนะเราคนไทยต้องนำมาใช้ในยามนี้ฉะนั้นอยากอ่านซ้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะ การวิพากษ์วิจารณ์ถ้าไม่มีความรู้ที่ถูกต้องมาเป็นฐาน สิ่งที่วิจารณ์จะเป็นได้แค่ความรู้สึกไม่ใช่ความคิดเห็น ย้ำสั้นๆนะ วิจารณ์ก่อนวิจัยวิจัยก่อนวิจารณ์หาความรู้ก่อนให้ความเห็น วิธีนี้เท่านั้นเราจึงจะร่วมสร้างสรรค์สังคมอุดมปัญญาขึ้นมาได้
ครับ
ถ้าเราไม่หาความรู้ก่อนให้ความเห็น ไม่ ไม่วิจัยก่อนวิจารณ์ เราก็จะเต็มไปด้วยสังคมแห่ง การแสดงความรู้สึก
ครับ อืม
สังคมแห่งผรุสวาจาหรือ hate speech ที่ตื่นเช้ามาเราก็โยนความรุนแรงใส่การผ่านหน้า Facebook แล้ว
ครับ
ใช่ไหมก่อนให้ความเห็นวิจัยก่อนวิจารณ์
ครับ
ทำอย่างนี้จึงจะถูกต้อง แล้วบริโภคข้อมูลข่าวสารดรสันทัด
ครับ
มันก็เหมือนกับการกินส้มสักลูกหนึ่ง เช้าเนี่ยนะโยมเอาส้มมาถวาย ท่านฉันทั้งเปลือกหรือเปล่า
ไม่ครับ
<laughs> เราปฏิบัติต่อส้มยังไง
ครับเราต้องปอกมันนะครับ
เราต้องปอกเปลือกก่อนเอาปอกเปลือกมาแล้วเจอเจอกลีบส้มหนึ่งกลีบ
ครับ
ใส่ปากเข้าไป
ครับ
เราเคี้ยวกินทั้งเม็ดไหม
ไม่ครับ
ทำไงกับเม็ดมัน
เม็ดก็ต้องเอาทิ้งครับ
อ่ะเม็ดต้องเอาทิ้งอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทิ้งนะเวลาจะกินส้มหนึ่งเปลือก
ครับ
สอง
เม็ดมัน
เมล็ดที่อยู่ข้างใน ขนาดเมล็ดที่อยู่ในเนื้อส้มแล้วนะเรายังต้อง กลั่นกรองเอาทิ้งอีกรอบหนึ่ง ใช่ไหม
ครับ
จึงจะได้กินเนื้อส้มและน้ำส้มที่แท้จริง อ่าเวลาเรากินส้มเราต้องเอาเปลือกทิ้ง เราต้องเอาเมล็ดทิ้งฉันใด เวลาเราบริโภคข้อมูลข่าวสารทำไมเราไม่เลือกอย่างนี้
อืม
โยมหลายคนน่ะเมื่อคืนโทรศัพท์มาหาผมดึกดึกดื่นดื่น บอกพระอาจารย์ โยมโกรธมากเนี่ยทะเลาะกับสามีละ
อืม
ตอนนี้ออกมาอยู่ข้างนอก <laughs> ทำไมคุยกันไม่รู้เรื่อง
อ่า
สามีเลือกฝั่งหนึ่งตัวเองเลือกอีกฝั่งหนึ่งแล้วที่บ้านไม่มีใครติดโควิดนะ
อ่า อ่า
แต่สองคนเนี่ยภรรยาหนีไปนอนโรงแรมหรูเลย
อ่า
นี่ไฮโซเลยนะ สามีอยู่ที่บ้านตัวเองไปอยู่โรงแรมเลยทำไม
อืม
ทะเลาะกันเพราะต่างฝ่ายต่างก็ไปเอา ขยะข้อมูลปฏิกูลข่าวสารในโซเชียลมีเดียน่ะ มาเถียงกันเถียงไปเถียงมาบ้านแตก
อืม ครับ
พระอาจารย์เลยบอกว่ากินข้าวเรื่องโยมวันนี้ <laughs> วันนี้จะจะเล่าเรื่องกินส้มให้ฟัง
เออ
เวลาโยมกินส้มโยมต้องปอกเปลือก
อืม
และในเปลือกส้มนั้นขนาดมันเป็นเปลือกเนี่ยมันมีอันตรายอยู่แล้วนะเขายังเคลือบผิวมันด้วย
ครับ
ผิวมันวาววับโอ้โหเห็นแล้วส้มสีทอง
อืม
เปลือกวาววับน่าซื้อมาก โยมโดนหลอกแล้ว เขาเคลือบสารบางอย่างให้มันวาววับเลย
อืม
อันตรายไหม
เหมือนเหมือนกับคำพูดสวยหรูนี่ใช่ไหมพระอาจารย์
นั่นแหละนั่นแหละเออ
มันเคลือบอยู่ใช่ไหม อืม
คือข้อมูลบางอย่างคำพูดบางอย่าง
อ่า
คนบางคนน่ะมันเป็นสารพิษที่เอาไปเคลือบเปลือกส้ม
อืม
มันเป็นเปลือกมันยังไม่พอนะตัวมันเป็นเปลือกยังไม่พอมันยังมีสารพิษเคลือบอีก
อืม
เวลาเราจะกินส้มอ่ะเราต้องคิดให้มากเลยเราต้องรู้ว่าอันไหนเปลือกอันไหนเนื้อ
อืม
เวลาบริโภคข้อมูลข่าวสารทำไมเราไม่เลือก
ครับ
ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันถูกเซตมามันถูกจัดฉากมาคำว่าจัดฉากในที่นี้ มันหมายความว่าข้อมูลบางชุดนะข้อมูลบางสิ่งบางอย่างนะมันมีกระบวนการ
อืม
จากกระบวนการอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเข้าไปผสมผสานอยู่ เวลาเราเจอข้อมูลข่าวสารสักชุดหนึ่งนะโยมโยม อย่าไป เคี้ยวทั้งดุ้น <laughs> เหมือนกินส้มทั้งลูกโดยไม่ปอกเปลือก ไม่ว่าจะมาจากหมอ ไม่ว่าจะมาจากนักข่าว
อืม
ไม่ว่าจะมาจากโซเชียลมีเดีย หรือไม่ว่าจะมาจากต่างประเทศก็ตามข้อมูลทั้งหมดมันเป็น information มันเป็นข้อมูลดิบ เราต้องทำข้อมูลดิบให้มันสุกก่อน
อืม
เราต้องทำ information ให้มันเป็น knowledge
อืม
คือองค์ความรู้ ด้วยการ เอามาไตร่ตรองมองอย่างลึกซึ้งถ้ามันเป็นข่าวเช็คหลายๆสำนัก เช็คจากเมืองไทยไม่พอไปเช็คจากสำนักต่างประเทศ แล้วเราจะได้ข้อมูลที่แท้จริง ทุกวันนี้มันเป็นสงครามข้อมูลข่าวสารเราไม่รู้หรอกเมืองใดเมืองนอกส่งกันมาเยอะแยะไปหมด ข่าวเดียวกันนะบางทีเราไปเช็คจากต่างประเทศคนละเรื่อง
อืม
ฉะนั้นตอนนี้ ข้อมูลข่าวสารที่มันทะลักโซเชียลมีเดียมันเหมือนส้ม ที่คนส่งมาให้เรา เราจะกินส้มทั้งลูกไม่ได้เราต้องปอกเปลือก ต่อให้เจอเนื้อส้มแล้วก็ต้องระวังเมล็ด
อืม
จะไปกินทั้งเมล็ดอีก
ครับ
เห็นไหมมันมีอันตรายซ่อนอยู่ตั้งสองต่อสามต่อถ้าขาดวิจารณปัญญาอย่างเดียวนะ นาทีนี้สังคมไทยน่าสงสารมากเลย เพราะมีงานวิจัยออกมาใน ในเอเชียอาคเนย์ของเราเนี่ยนะ หรือในเอเชียก็ว่าได้ ประเทศที่พลเมืองมีคุณภาพในการบริโภคข่าวสารข้อมูลทางโซเชียลมีเดียคือสิงคโปร์ ส่วนไทยเราเนี่ยอยู่ท้ายๆเลยอ่ะ เห็นไหมเนี่ยศักยภาพในการบริโภคข้อมูลข่าวสารนะสิงคโปร์อันดับหนึ่งเขาเรียกว่าประชากรเน็ตหรือ netizen มีคุณภาพส่วนในไทยเนี่ย netizen คือประชากรทางอินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดียนะด้อยคุณภาพมาก เพราะฉะนั้นเราจึง ทะเลาะกันเพราะขยะข้อมูลปฏิกูลข่าวสารอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน มีคนน้อยมากนะที่บริโภคข้อมูลข่าวสารอย่างเป็นนาย ส่วนใหญ่บริโภคข้อมูลข่าวสารอย่างเป็นทาสและตรงนั้นแหละที่เราปล่อยให้มันเล่นงานเรา โควิดเล่นงานเราก็หนักจะตายอยู่แล้ว ยังปล่อยให้ขยะข้อมูลปฏิกูลข่าวสารมาเป็นสารพิษที่เล่นเข้าสู่จิตสู่ใจ แล้วก็ทำให้เราโกรธเกลียดชิงชังกันอีกเนี่ยอันนี้อันตรายมากๆนะ อันนี้ที่พูดไว้นี่ก็ไม่ได้ว่าใครสักคนนะพูดกว้างๆเนาะ เอาเอาธรรมะโอสถให้ญาติโยมหน่อยหลังจากเจอเรื่องหนักๆมาแล้ว <laughs> เอาอ่านธรรมะโอสถให้ญาติโยมฟังหน่อยเบาๆนะ
โสติเตโหตุสัพพทาขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ญาติโยมทุกท่านนะที่คอยรับชมและรับฟังก็ขอฝากคำทองคำ ของเอ่อท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเมธีวชิโรดมหรือท่าน ว.วชิรเมธี ได้อะไร ก็ไม่เท่ากับได้คิด ใกล้ชิดอะไรก็ไม่เท่ากับใกล้ชิดนักปราชญ์ ฉลาดอะไรก็ไม่เท่ากับฉลาดรู้ใจตัวเอง เก่งอะไรก็ไม่เท่ากับเก่งในการละกิเลส เดชอะไร ก็ไม่เท่ากับเดชแห่งปัญญาบารมี ดีอะไรก็ไม่เท่ากับ ดีแต่ไม่ยึดติด มิตรอะไรก็ไม่เท่ากับมิตรที่พาเข้าสู่เส้นทางธรรม คำอะไร ก็ไม่เท่ากับคำว่าสติ ดำริอะไร ก็ไม่เท่ากับ ดำริเพื่อออกจากทุกข์ สุขอะไรก็ไม่เท่ากับสุขจากสมาธิภาวนา ยาอะไรก็ไม่เท่ากับธรรมโอสถ กฎอะไรก็ไม่เท่ากับกฎแห่งพระไตร กฎแห่งพระไตรลักษณ์ หนักอะไรก็ไม่เท่ากับหนักอัตตา บ้าอะไรก็ไม่เท่ากับบ้าอำนาจ ขาดอะไรก็ไม่เท่ากับขาดวิสัยทัศน์ วัดอะไรก็ไม่เท่ากับวัฒนาหรือพัฒนา เวลาใดก็ไม่เท่ากับ เวลาปัจจุบันขณะ สละอะไรก็ไม่เท่ากับ สละตัวกู สละอะไรก็ไม่เท่ากับ สละตัวกู
เกิดใครอยากทำบุญวันเกิด
ครับ
อยากเปลี่ยนวันเกิดให้เป็นวันเกิดประโยชน์สติผลแก่เพื่อนมนุษย์
ครับ
ก็ฝากไว้ตรงนี้เลยนะร่วมบริจาคข้าวปลาอาหาร
ครับ
เครื่องอุปโภคบริโภคได้เลยนะ พระอาจารย์พูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนอกจากจะอนุโมทนาญาติโยมแล้ว ก็อยากฝากคติธรรมจากเนลสันแมนเดลา
ครับ
เนลสันแมนเดลาเนี่ยดรสันทัศน์ ถูกจับไปขังคุกยี่สิบเจ็ดปีนะ
อืม
ถูกจับไปขังยี่สิบเจ็ดปีมันนึกถึงโยมทั้งหลายที่ตอนนี้ ต้อง ต้อง stay at home ละนะ ก็คือต้องอยู่กับบ้านกับช่องอ่ะ อ่า แล้วบางคนก็อยู่ใน state quarantine ใช่ไหม กักตัวสิบสี่วัน แล้วก็บ่นกระปอดกระแปดว่าไม่ไหวไม่ไหว ใครกักตัวสิบสี่วันแล้วไม่ไหวให้นึกถึงแมนเดลา ถูกจับไปขัง ยี่สิบเจ็ดปี และยี่สิบเจ็ดปีท่านผ่านมาไง ทุกวันมันจะมีช่วงหนึ่งซึ่งเป็นช่วงสั้นๆนักโทษทั้งหมด จะได้รับการปล่อยออกจากห้อง แล้วก็ไปเดิน ไปเดินเล่น ในสนามหญ้าแคบๆท่ามกลางปืนกลรายรอบนะ ใครคิดหนีตายสถานเดียว ทุกวันที่ออกมาเดินอะ เนลสันแมนเดลารัฐบุรุษคนสำคัญของเซาท์แอฟริกาจะบอกตัวเองว่า เนลสันเอ๋ย จงรักษาตะวันให้ตรงหัวเอาไว้ จงรักษาตะวันให้ตรงหัวเอาไว้ ดร.ไปเปิดหนังสือเล่มหนึ่งมันจะมีบทหนึ่งที่พูดถึงประโยคนี้ของแมนเดลานะครับ เนลสันแมนเดลาเนี่ยเขาเรียกว่า ปฏิบัติการ self-talk คือคุยกับตัวเองทุกวันนะดรสันทัศน์ เขาคุยกับตัวเองทุกวันทุกวันเพื่อบอกตัวเองว่าอย่ายอมแพ้ ฉะนั้นท่านจึงมีสุภาษิตของท่านนะ นี่ท่านจึงมีสุภาษิตของท่านนะ ว่า I am the master of my fate นะ I am the captain of my soul ข้าเป็นนายแห่งชะตาของข้าเอง ข้าเป็นผู้กำหนดอนาคตของข้าเองอ่ะกล้องแพนมาตรงนี้ลูก นี่ zoom in ไปที่เนลสันแมนเดลาอันนี้อยู่ในคุกร็อบเบน เป็นคุกที่โด่งดังที่สุดในโลกเลย ประธานาธิบดีบิลคลินตันก็ไป ประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ไป ไปทำไม ไปดูห้องแคบๆที่รัฐบุรุษคนสำคัญของโลกใช้ชีวิตอยู่ตั้งยี่สิบเจ็ดปี แล้วรอดกลับมายังได้เป็นประธานาธิบดี และได้รางวัลโนเบลด้วยนะสาขาสันติภาพ ก่อแรงบันดาลใจไปทั้งโลกเลยในฐานะบุรุษแห่งประชาธิปไตยและอหิงสา เคล็ดลับของท่านอยู่ตรงไหน เคล็ดลับของท่านคือทุกวันท่านจะไปยามที่ออกมาเดินกลางสนามหญ้าท่านจะบอกตัวเองว่า แมนเดลา รักษาพระอาทิตย์ให้ตรงหัวเอาไว้ รักษาตะวันให้ตรงหัวเอาไว้ความหมายระหว่างบรรทัดคืออย่ายอมแพ้ ตราบใดก็ตามที่เรายังไม่ถอดใจอะไรอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนี่คือวิธีรับมือ ในยามวิกฤตไม่ปล่อยให้จิตของเราตก พระองค์พระพุทธองค์ตรัสว่าจิตตกต้องยกจิตนะจิตตกต้องยกจิตแต่ถ้าจิตตกแล้วไปอ่านข่าวที่มันแย่ๆไปอ่านคอมเมนต์ที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังโอ้โหทีนี้จิตจะดำดิ่งลงถึงบาดาลเลยวิกฤตก็หนักหนาสาหัสแล้ว ยังเจอวิกฤตในใจตกต่ำย่ำแย่ลงไปอีกมันจะซ้ำเติมกันหนักเพราะฉะนั้น ข้างนอกหนักหนาสาหัสเพราะวิกฤตโควิดข้างในอย่าให้หนักหนาสาหัสเพราะวิกฤตความเกลียดชังหรือเพราะวิกฤตความสิ้นหวัง ต้องระวังนะ อย่าปล่อยให้จิตใจสิ้นหวังเพราะเราถ้าเราสิ้นหวังเราไม่จะไม่ทำอะไรละอันนี้มันเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับนะโยมนะเอาฝากไว้ด้วย รักษาหัวให้ตรงตะวันเอาไว้อย่าถอดใจยอมแพ้กันง่ายๆนี่ให้ดูเสื้อดอยหนองดอยหันหลังให้หน่อย เสื้อเจ้าหน้าที่ของเรานี่เป็นเสื้อชุบชูจิตใจเลยทีเดียว ญาติโยมคนไหนร่วมบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคเข้ามานะ ก็ ถ้ายังไงทางพระอาจารย์อาจจะส่งเสื้อไปให้เป็นของสมนาคุณด้วยนะเราได้สัมผัส เนาะก็ฝากไว้ด้วยนะ เอาละ ให้อ่านตรงนี้หน่อยเข้าใจ เห็นใจไม่สิ้นหวัง นี่เป็นคาถาชุบชูใจในยามวิกฤตนะ เข้าใจคือเข้าใจว่าโลกทั้งโลกกำลังเผชิญมหันตภัยโควิด มันไม่ได้เกิดขึ้นกับประเทศไทยแลนด์ ประเทศไทยที่เดียวนะมองโลกกว้างๆด้วยความเข้าใจ สองเห็นใจคือคนตกทุกข์ได้ยากเต็มบ้านเต็มเมืองให้เห็นอกเห็นใจกัน แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่าไปกระหน่ำซ้ำเติมกัน จะด่าจะว่าอะไรใครก็ตามก็ให้คิดว่าคนที่เราด่าเราว่าก็เป็นปุถุชนเหมือนกันกับเราไม่ได้เป็นเทวดา ไม่ได้วิเศษวิโสมาจากไหนเขาก็ย่อมผิดพลาดบ้างเป็นธรรมดาพอๆกับเราที่ผิดพลาดได้เหมือนกันนะเราได้สันทัด แล้วไม่สิ้นหวังก็คือจะจิตตกแค่ไหนก็ตามก็บอกตัวเองว่าเราจะต้องไม่ท้อเราจะต้องไม่ถอยต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ที่จะสู้กันไปหนักแค่ไหนก็ไหวอยู่ พูดถึงตรงนี้ทำให้คิดถึงคำของบารักโอบามานะไม่ใช่โอบามาแจ็คมานะทำให้พูดถึงนึกถึงคำของแจ็คมาเวลาเจอวิกฤตหนักๆแกจะเตือนตัวเองอย่างนี้ แกบอกว่าวันนี้หนักหนา พรุ่งนี้แสนสาหัส แต่วันมะรืนจะต้องสวยงาม นะวันนี้หนักหนาพรุ่งนี้แสนสาหัสแต่วันมะรืนจะต้องสวยงาม ถ้าเป็นคำของพระพุทธองค์พระพุทธองค์ก็เคยตรัสเอาไว้ว่าช้างตกหล่ม ได้ยินเสียงกลองก็ยังคึกและฉุดตัวเองขึ้นมาจากหล่มได้ฉันใด สาวกของเราตถาคต เมื่อตกอยู่ในหล่มกิเลสก็ต้องยกจิตยกใจขึ้นมาให้พ้นจากหล่มคือกิเลสฉันนั้นเหมือนกันเอาละนี่ก็เป็นธรรมะในยามเช้านะ